สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องปองไป สู่ขู่สู่คน ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้วตื่นแล้วเด้อจ้า ตื่นแล้วบรรยากาศเช้าเช้า หลังบ้านบรรยากาศ อารมณ์ชุ่มช่วยบ่นออารมณ์ชุ่มช่วยบ่นอ ป๊าดบรรยากาศสระว่ายน้ำที่มีน้ำบรรยากาศสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำนะครับ มี มัน เมนูรอลูกๆโตเกียว อะไรนี่นึ่งปลาเหรอ
ปิ้งปิ้ง
เอาปิ้งปลาเอานวลนึ่งเห็นมันเป็นเสียมดำ
ปิ้ง มีมีอันนั้นด้วยเด้มีลาบด้วย
ไหนดูซิ
อันนี้ต้มอัน
นี่
ปล
นี้ต้ม
อันนี้ต้มปลา
า ต้มเปรตปลาจริงอ๋อต้ม
โอ้
ต้มปลานิล
นี่
ปิ้งปลานิ่นย่างปลานิ่นพี่น้องยังกันอ่ะต้มบ่นั่น
เนียน อันนั้นอันนั้นต้มก๋วยเตี๋ยว
ขนมให้ยังมาลงตรงเตียงนั่น
อันกำลังเห็ดลาบครับมีลาบซุป
ปาด
ลาบดิบก้อย
เมนูรับต้อนรับลูกๆโตเกียวมิวสิกพี่น้องไม่ที่หลักข้าวเหนียวเขาเรียกว่าบ้านเจ้าบ่นี่
เลิศ
แม่น
เจ้าปูเองนะ
แม่น
ปาด
เขาไม่หอม
หืม
ลองมือครับ
ที่หมดปากกันนะจึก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 
โอ้โห
อืม เลิศมาก
อืม
อืม
เข้มเหรอเรียกนางซะ
โอ้
เกมต่อกินจังเจือ
เดี๋ยวอันนี้มองกินนั่งกินเขาสิครับบอสเนี่ยคือโพดโพดเลยนี่
มองคือเขามองคือเจ้า
อ่า
ข้างนอกพี่น้องข้างนอก พี่แม่แม่กว้างข้างนอก ว่าไหนเนาะน้ำเลยมาไหนเนาะ
เปิดว่าได้ดีครับเปิดเขามาว่าได้เห็นบ่
สวัสดีจ้าโอ้ยงานแม่กวางอะไรจ้า เมนูอะไรนี่
มาย่ำไหนก็เป็นแม่ครัว สวัสดีค่ะ
อันนี้เมนูอะไรฮะ
กำลังก้อยค่ะ
ปลา
อ่าเห็นบ่ครับนี่เห็นบ่นี่
มะนาว
เอาน้องก้อย
เอ้ย
มาเยโสก็ต้องกินลาบยโส
นี่อันนี้อันนี้อะไรนี่
อันนี้ลาบขมค่ะ
ลาบขม
เอายาลาบยาสูบป่ะเนี่ย
เนี่ยลาบยโสได้มือนี่ยโส
ปลาลาบจะสวยซิมซิมนะครับหมูซิมซิมสวัสดี
ตำมะฮุงยโสความว่าตำยโส
ตำบักหุ่งกับสูตรจะสูพี่น้อง
แต่ไปตั้งฟานทีละ
โอ้ย
ปลา
เนาะ
ไหนดูสิ
ยังขนาดแสบปะไหน
ขาดยังครับ บอกไม่ครัว
เค็ดเข้ม
แซ่บแล้ว
หนักมันบ่
แซ่บแล้วหน่อยแซ่บแล้วหน่อย
ใส่บางหน้าจักหน่อย
อืม อร่อย ก็ตัวกลุ่มนี้กลุ่มนี้ดิ
อันนี้มันเป็นลาบขมอันนี้เป็นลาบเปรี้ยวมะนาวค่ะ
อ๋อเออ ผมเลิศแล้วอร่อยแล้ว อืมแซ่บแล้วพี่น้อง ขมเลิศขมอร่อยแล้วป้าจะเลือดตูดแทนไหม
ซึ่งว่ามันเป็นพลาสติกเนาะมันตากแดด
เนียน ข้างเหรอ นี่นะครับผม
เปิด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 ตู้เย็นไหม
ทำไมอ่ะ
เปิดตู้เย็นไหมเอาร้อนเอาแช่น้ำไว้รอ
อ๋อพี่บ่าวใช้น้ำไปรอลูกๆนี่โอ้
ใช่ครับแช่น้ำไว้รอลูก
โอ
ๆสอง้ฝั่งเลยจ้ะ
ริมบึงหนองหาเอ้า
โห
แช่น้ำแช่น้ำ
เต็มเบียบ
กินน้ำกินน้ำ
ไม่ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เขาชอบกินอะไรเนาะน้ำเปล่าเขากินน้ำเปล่า
เลิศ
แช่ไว้รอแล้ว
ปาด
แก้วเขากับมีดิ
ใช่ครับวัดนี่บอก
กินอันนี้กินได้เบิร์ดทุกอย่างแก้วใหญ่เขากับมีด้วยนี่แอนบอกว่าโอ้
ปา ด
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่
นี่เบอร์ส่วนหรือแบบแก้วลายยุบนะเออ
มีครบทุกอย่าง
แต่เขาไม่ให้เราเองรวด
แมนครับ
เออแล้วสิวันบริการข้างไหล ปั๊บตะบุงอะไรแซ่บอะไรแซ่บเนาะ
เลือดแห้ง
ไปน้องๆเมีย
เลือดแห้งประแดก
กินได้แคบหมูเลิศๆพี่น้องอันนี้ปลานะครับผมจะเราติดตามกระลังสิมาแหละพี่น้องเจ้าหน่อยกระลังสิมาหอดแล้ว
แมน
พอแล้วครับพอแล้ว
เขาพื้นที่แล้วฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว
พอก็ดี
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ไปกวนด้วย
ฮอดแล้วจ้า
โอเคจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบึงกาฬเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเตรียมตำบักหุ่งปลาเผาไว้ให้ลูกๆเพิ่นกินอยู่อั่น บ้านหินเหล็กไฟอยู่ยโสธรสาวบึงกาฬก็ อยากนำเพิ่นแหมก็เลยมาตำนี่ล่ะตำบักหุ่งนี่ล่ะกินโอ้ตำบักแตงสาวบึงกาฬเลยตำบักแตงใส่บักกอกพี่น้องพู้นน่ะ ใส่บักกอก ส้มบักกอกไปรวยพู้นน่ะ บ่มีปลาเผาคือเพิ่นก็ต้มไข่กินพี่น้อง ผักกรอบๆกินเพื่ออยู่เนาะพี่น้องกินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน แซ่บเห็นเพิ่นกินก็เลยอยากกินนำเพิ่น ข้าวเหนียวเพิ่น เป็นกระติบกระติบ สาวบึงกาฬนึ่งกินเองจ้าพี่น้อง ปกติก็บ่ค่อยลุกขึ้นมาเฮ็ดเดะเห็นเพิ่นกินแล้วอยากนำเพิ่น บ่ค่อยสะดวกเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่ล่ะได้แค่ต้มไข่ตำบักแตงกับผักนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้แล้วคาบจ้า